ใส่น้ำตีค่ะ ปูนเราใช้ดังเผือนนะคะ เราปรุงรสในทุกเซ็ตเรียบร้อยก่อนค่ะตอนเดียว เราจะเป็นว่านนะคิดนะคะเป็นว่านค่ะใช้น้ำตาลค่ะ ใช้น้ำตาลนะคิดค่ะ
อ๋อตอนตรงปรุงเราได้เสร็จก่อนนะ
ค่ะปรุงรสเสร็จก่อนทีพอปรุงรสเสร็จแล้วก็เดี๋ยวชิมเลยก่อนนะคะ เราใส่ปูมาลงไปเลยนะคะ ลองใส่บะโบละคิดนะคะเดี๋ยวมันชูดค่ะ
นี่ตัวเดียวนำปูออกกันนี่นะป้าติ๋มนะ
ค่ะ นั่นแหละนั่นแหละอีกชุดก้าว่าตากลงเนี่ย อืมเสร็จแล้วไปน้อยเสร็จแล้วนะคะอ้อมหมักเลย เราก็ใส่แบบกูตะคิดนะคะ
แกงปูมากับจมตอน
ใช่ค่ะ
มันเป็นไก่กัวจมนะป้าติ๋มนะ
ค่ะ ไอ้อ้อมไปน้อยอ้อมน่ากินมากเลย ส่งถ้วยมาไปน้องส่งถ้วยมาเร็ว เดี๋ยวปาติมปาติมตักส่งไปให้นะคะ อืมพี่น้องเลยนะน่ากินมากเลย
เออเรากินข้าวได้แล้วล่ะป้าติ๋ม
อืมอ้อมกาดไปน้องเอ้ย
วันนี้
อืม
ตานี่ยกให้พี่น้องต่างตา
ได้ได้ค่ะ
นะ
เดี๋ยวส่งไปให้นะคะ